แรงงาน EPS ที่เคยย้ายงานต่อไปนะครับ จะกลับเข้ามาทำงานที่เกาหลีได้แล้วนะครับ มาฟังคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องลูกอีสานโอปป้าเหมือนเดิมนะครับ เจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้อากาศสบายๆหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวมากเนาะ โอ้พี่น้องช่วงนี้ครับ ก็ฟังข่าวจากบ้านเราเนาะโควิดสถานการณ์ที่สมุทรสาคร ก็เป็นห่วงพี่น้องนะ เกาหลีก็ใช่ย่อยเหมือนกันครับ ตอนนี้เกาหลีก็หนักเหมือนกันนะครับ ก็วันละหลักหลายร้อยคนเหมือนกันนะครับ เกาหลีทุกวันนี้ก็หนักเหมือนกันเนาะผมก็ซื้อกับข้าวซื้ออาหารมาตุนไว้นะดูนะครับ เต็มตู้เย็นเลยพี่น้องดูโหก็คือมันออกไปไหนมาไหนก็ต้อง save ตัวเองไม่อยากออกไปไหนมาไหนมาไหนบ่อยเนาะเราก็ต้องแบบพยายาม save ตัวเองนะครับผมก็เป็นกำลังใจพี่น้องหลายคนนะครับ สู้ไปพี่น้องอดทนนะครับ ผมเราจะฟันฝ่าไปได้เนาะอืมสำคัญก็คือล้างมือใส่หน้ากากพี่น้องนะสำคัญอยู่ที่ตัวเราครับ safe ไม่ safe อยู่ที่ตัวเราเนาะอันนี้คือเราต้องระมัดระวังอย่าประมาทนะครับ พี่น้องมันมองไม่เห็นนะของพวกนี้เนาะโอเคนะครับอ่าของของไอ้เกาหลีก็แย่เหมือนกันเนาะทีนี้มาช่วงนี้นะครับก็มีข่าวสารเกี่ยวกับแรงงานอะไรเงี้ยตอนนี้คือมันก็ไม่มีแต่ข่าวโควิดทั้งนั้นเลยเนาะผมก็อ่ามีทุกวันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับแรงงานก็คือมีระบบในเรื่องของ EPS EPS ก็คือแรงงานไทยที่ที่มาทำงานที่เกาหลีใช่ไหมครับคือสมัยก่อนเอางี้ย้อนความก่อนนะครับสมัยก่อนอะระบบมันเป็นอย่างนี้ครับแรงงาน EPS ถ้าคุณอยากต่อสัญญาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคุณห้ามย้ายงานเขาเรียกว่าแรงงานซื่อสัตย์คือคุณอยู่ที่เดิมอ่ะจนครบสัญญาใช่ไหมครับอ่าแล้วถ้าคุณเข้าเงื่อนไขเขาเช่นว่าอายุคุณไม่เกินเท่าแก่โอเคกับคุณคุณก็เอ้ยชอบโรงงานนี้ทำงานได้แล้วเป็นงานแล้วอ่าอาจจะเป็นการตกลงกับเท่าแก่เช่นเรื่องเงินเดือนเงินเดือนอ่ามาแท็กหน้าอันนี้เขาเท่าแก่เขาถ้าเขาต้องการเราเขาจะต่อสัญญาให้ใช่ไหมครับอันนี้คือสามารถไม่ต้องสอบพี่น้องกลับไปพักสามเดือนแล้วก็ทำเรื่องแล้วก็คือมาต่อได้อีกเลยนะครับก็คือเป็นแท็กที่สองอ่าสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะถ้าคุณไม่เคยย้ายงานเลยนะแต่แต่ถ้าใครเคยย้ายงานย้ายไปย้ายมาอันเนี้ยจะต่อไม่ได้คุณจะต้องกลับไปแล้วก็ไปไปอ่าไปสอบเหมือนกับคนอื่นนะครับแต่ว่าการเรียกตัวนี่คืออาจจะง่ายกว่าคนที่สอบมาครั้งแรกพอคนที่สอบมาครั้งแรกก็ไม่เคยไม่เคยมาทำงานที่เกาหลีเลยเนี่ยอันนี้อาจจะต้องรอคิวใช่ไหมครับแต่คนที่เคยมีประวัติเคยมาทำงานอยู่ที่เกาหลีแล้วแค่เขาย้ายงานอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมอ่าอันนี้คือเล่าอย่างนี้ก่อนนะนี่คือแบบก่อนนะนี่คือแบบก่อนแต่ข่าววันนี้มันเป็นเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวผมจะเล่าในข่าวให้ฟังนะครับแต่ก่อนเป็นแบบนี้คือผมอ่ะสมมุติผมอ่ะย้ายงานมาแท็กแรก มันอยู่โรงงานที่หนึ่งไม่ชอบโรงงานที่สองไม่ชอบใช่ไหมครับปรากฏว่าเอ้ย ผมย้ายงานมาสองรอบ โรงงานที่สามอยู่มาสองปีสามปีอ่ะอยู่ครบสัญญาปั๊บ กลับไปบ้านอย่างเงี้ย ผมอยากมาอีกรอบแท็กที่สองทำไงผมต้องไปสอบ เหมือนคนทั่วไปนะครับรอสอบจากนั้นแต่การเรียกตัวเนี่ย อาจจะมาได้เร็วเลยเพราะว่าถ้าเถ้าแก่ที่ผมมาทำด้วยเนี่ยเขาโอเค อ่าแต่แค่เราทำแค่มันอยู่ในระบบก็คือคุณต้องกลับไปสอบอันนี้คือแบบก่อนนะครับแต่ถ้าผมว่าผมเหมือนกันอยู่โรงงานแรกเลยโรงงานเดียวจนจบแท็กไม่เคยย้ายไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยครับจนจบสัญญาเนี่ย อันเนี้ยไม่ต้องกลับไปสอบกลับไปพักแค่สามเดือนแล้วก็ต่อสัญญาอยู่โรงงานเดิมนี้ได้อีกครับอีกหนึ่งแท็ก ขอนึกภาพของพี่น้องอันนี้คือมันจะได้สองแท็กนะครับ กฎหมายปัจจุบันนี้คือเขาเขาให้แค่สองแท็ก จะมีรุ่นสุดท้ายที่ได้สามแท็กก็คือของพี่เก๋ พี่เก๋คือตอนนี้แกปัจจุบันนะครับแกอยู่แท็กที่สามแล้วแต่ไม่ใช่โรงงานเดิมนะคืออย่างนี้ของพี่เก๋แกมาตั้งแต่ปีสองพันห้าครับ แท็กแรก แท็กแรกที่แกมาเนี่ย แกย้ายบ่อย อ่าปรากฏว่าแกย้ายบ่อยไปตรงนั้นย้ายตรงนี้ย้ายประมาณ สองสาม รอบนะครับพี่เก๋น่ะ ทีนี้แกก็เลยย้ายปรากฏว่าย้ายมาอยู่โรงงานโรงงานปัจจุบันเนี้ยอ่าแกย้ายมาปั๊บ อ่าแล้วทีนี้ แล้วแกก็ทำเรื่องกลับไป ที่ไทยใช่ไหมครับ หมดสัญญาน่ะพูดง่ายหมดแท็ก แล้วแกก็สอบมา อ่ารอบแรกสอบมาก่อนนะสอบมาปุ๊บพอแกมาถึง ทีนี้ อยู่แท็กที่สอง จนอ่าตอนนั้นผมยังไม่เข้ามานะตอนนั้นผมยังไม่เข้ามาจนแกใกล้จะหมดแท็ก นั่นคือแกไม่ย้ายไปไหนเลยอยู่โรงงานเนี้ยแท็กที่สองแกนะครับไม่ย้ายไปไหนเลย จนใกล้จะหมดแท็กผมก็เข้ามาช่วงนั้นพอดีไม่ถึงสามเดือนอ่ะ คือผู้ไงเข้ามาแทนพี่เก๋พี่เก๋ก็กลับไปพักสามเดือนผมก็เข้ามาแทนใช่ไหมช่วงนั้นอ่าเจอพี่เก๋ก็สอนงานสอนอะไรช่วงนั้นพี่เก๋กลับไปพักสามเดือนแล้วแกก็ไม่ต้องไปสอบอีกแล้วรอบเนี้ยเพราะแกก็อยู่ที่เดิมไงแท็กสองแล้วก็ต่อมาอีกได้เลยนี่ปัจจุบันนี่คือแกอยู่แท็กที่สามตอนนี้ก็เพิ่งมาแท็กที่สามนะครับ อ่าก็อยู่ประมาณปีสองปีแล้วพี่เก๋อ่ะสองปีแล้วนะครับปีกว่าสองปีแล้ว อืมสัญญาก็เลยประมาณสองปีกว่าเกือบสามปีสามปีกว่าสามปีหน่อยๆนะครับตอนเนี้ยอ่าแกก็นี่คือแท็กที่สามแท็กสุดท้ายของแกแล้วแต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้นะครับมันได้แค่สองแท็ก อ่าได้แค่สองแท็กนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือพวก special ที่ผมเคยอธิบายไปก่อนนั้นเนี้ยอย่างอ่าเจี๊ยบ ที่มาออกช่องเรานะครับเจี๊ยบน้องที่เป็นสาวหล่ออ่านั่นคือมาแบบ special กรณี special ก็คือคนที่คนที่เคยมาสอบทำงานที่เกาหลีนี่แหละเพียงแต่ว่าเขากลับไปทีนี้มันเกินสามเดือนไง กลับไปพักหนึ่งปีหกเดือนตอนแรกไม่คิดว่าจะมาแล้วอ่ะอ่าแล้วนี่พอเขาเปิดสอบมันจะเป็นพวกรอบ special เนี่ย เขาก็จะ สามารถมาลง special ได้ที่ไม่ใช่บุคคลทั่วไปนะครับอันนี้คือคนที่เคยมาอยู่ที่เกาหลีแต่มันอยู่เกินสามเดือนไงไปพักที่ไทยเกินสามเดือนพูดง่ายเนาะแต่ถ้าอยู่ในระบบอ่ะคุณต้องมา เอ่อพักสามเดือนแล้วคุณก็ทำเรื่องต่อมาภายในสามเดือนที่คุณกลับไปพักนะครับประมาณนั้นเนาะประมาณนั้น ทีนี้กฎหมายวันนี้ข่าววันนี้นะครับข่าววันนี้คือ EPS เคยย้ายงานนะครับต่อไปเนี้ย ไม่ต้องไปสอบแล้ว คือคุณกลับสามารถทำเรื่องกลับเข้ามาใหม่ได้นะมันมีกฎหมายออกมาใหม่เดี๋ยวผมอ่านเนื้อข่าวพี่น้องฟังนะครับนี่นะครับใหม่ EPS นะครับเคยย้ายงานกลับเข้ามาทำงานใหม่ได้นะครับ การกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งในฐานะแรงงานซื่อสัตย์ นั้นนะครับเดิมทีแรงงาน EPS จะต้องมีประวัติการทำงานในสถานที่เดิมจนครบสี่ปีสิบเดือนอ่าเหมือนที่ผมบอกไปนะเนี่ยที่ผมพูดไปเนาะอันนี้คือคร่าวๆนะครับอ่าในฐานะแรงงานซื่อสัตย์ทำงานที่เดิมจะได้ต่ออีกสี่ปีสิบเดือน แต่มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขการกลับมานะครับ อ่านี่คือนู่นนี่นั่นเนาะทีนี้นะครับทำไม ถึง ทำไมถึงต้องนำกฎหมายในการให้เข้ากลับมาทำงานอีกครั้งนะครับ เอ่อแบบแบบใหม่มาใช้เกิดปัญหาในกลุ่มแรงงานต่างชาติที่จะต้องการกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับในกรณีพวกที่เขาจะต้องทนทำงาน สถานที่เดิมสี่ปีสิบเดือนเพราะนายจ้างที่ไม่ดี และมีกรณีนายจ้างต้องการแรงงานต่างชาติคนเดิมเพราะทักษะการทำงานดีและแรงงานต่างชาติกลับมีประวัติการย้ายงานทำงานนะอ่าเนี่ยเห็นไหม นี่มันมีอันนี้เขาเริ่มเข้าใจหัวอกคนที่เป็นแรงงานนะครับบางทีอ่ะสี่ปีสิบเดือนพี่น้องเกือบห้าปีครับพี่น้องทนอยู่ห้าปีเหมือนบางคนอ่ะทำไมถึงย้ายบางคนไม่มีใครอยากย้ายงานผมบอกเลย การย้ายงานเป็นอะไรที่ เสียเวลามาก เสียเงินเสียทองเงินก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นโอ้หลายอย่างพี่น้องปรับตัวใหม่ทุกอย่างนะไม่มีใครอยากย้ายงานผมบอกงี้ถ้าที่นั้นมันดีพอเนาะแต่บางทีเราไปเจอนายจ้างไม่ดีเนี่ยนี่อันนี้คือกฎหมายตัวนี้เขาออกมาคือเขาเข้าใจแรงงาน EPS นะครับ บางคนอ่ะทำงานเก่งทำงานดีเถ้าแก่อยากได้มากเหมือนผมยกตัวอย่างของพี่เก๋ให้ฟังอันนี้คือภาพชัดเจนเลยเนาะเมื่อกี้เนี้ย track สองอ่ะพี่เก๋ track แรกแกมาแกได้สอบมาใช่ไหมหมดปุ๊บแกต้องสอบมา track ที่สองก็คือมันตกโรงงานผมเนี่ยโรงงานปัจจุบันเนี้ย ปรากฏว่าเถ้าแก่ชอบทำงานดีแต่พี่เก๋ต้องต้องยอมสอบกลับมาเพราะถึงจะนั้นได้ไงแต่ปัจจุบันกฎหมายตอนนี้ไม่ต้องสอบแล้ว เถ้าแก่ชอบเถ้าแก่โอเคแล้วคุณมีประสบการณ์ในการทำงานแล้วคุณปรับงานได้ทำนู่นทำนี่ซ่อมเครื่องเป็น เขาจะอยากจ้างคนใหม่ทำไมถูกไหมครับเขาอยากได้แรงงานที่คุณมีประสบการณ์แล้วนั่นเองอ่านี่คือเหตุผลของของนี่แหละสรุปเลย เนื้อข่าวประมาณนี้นี่คือเนื้อข่าวเนาะบางที่เถ้าแก่ไม่ดีไปเจอไม่ดีเนี่ยทำร้ายร่างกายลูกน้องนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างเราไปเจอใช่ไหมครับสภาพแวดล้อมห้องไม่ห้องไม่ดีที่พักไม่สะอาด หลายอย่างอ่ะบางมันมีมันมีหลายๆอย่างบางบางทีเงินก็ไม่ดีเงินไม่ตรงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือถ้าเจอนายจ้างไม่ดีเนี่ยเขาก็พยายาม จะเข้าใจกฎหมายตัวนี้ออกมาเพื่อเพื่อคนแบบนี้ลักษณะแบบนี้เคสแบบนี้เนาะพี่น้อง โอเคนะครับ อ่า นี่นะครับ ผมก็ ก็คือข่าวเนื้อข่าวประมาณนี้แหละ ผมก็มาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ ต่อไปก็มีเฮครับทีนี้ อ่า ผมมีเฮ ไม่แน่หรอก ผมก็ยังคิดอยู่นะครับ ต่อไปก็สบายแล้วถ้าเป็นตัวนี้รับรองเนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข่าวด้วยนะครับ ที่มาเนาะจากไทยกุ๊กนิวเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ก็ นะพี่น้องรักษาสุขภาพนะครับ ผมก็มาเล่าพี่น้องฟังประมาณนี้แล้วกัน ถ้าใครสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ มาทักมาพูดคุยได้เนาะ ช่วงนี้งานยุ่งหน่อย เพราะมันก็จะปีใหม่ด้วยนะครับ พี่น้อง ก็เดี๋ยวมีคลิปหลายคลิปที่ยังไม่ได้ปล่อยนะ เพราะว่าผมก็ทำคลิปตอนนี้ก็คือมีคลิปแบบว่าขอบคุณหมื่น sub ด้วยนะครับ พี่น้องนี่ก็ครบหมื่น sub ไปเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับสำหรับหมื่น subscribe นะพี่น้องเนาะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้นะ จะไม่พลาดเรื่องราวในเกาหลีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องงานหรือกฎหมายหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับแรงงานไทยในเกาหลีเนาะพี่น้อง ผมจะมาอัปเดตให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย